เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลย แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ในภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เขาว่ากันว่าคนที่เดือดร้อนน้อยที่สุด หรือว่าเกือบจะไม่เดือดร้อนเลย ก็คือชาวบ้านที่มีวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย การเกษตรแบบพึ่งพาตนเอง หากินได้ในขณะเดียวกัน ก็มีความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ มีครอบครัวแบบนี้มากมายหลายครอบครัว ทุ่งแสงตะวันจะพาไปรู้จักครอบครัวหนึ่ง คือครอบครัวของปู่เคนค่ะ อยู่ที่อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมานะคะ นอกจากพึ่งพาตนเองได้แล้ว ยังเป็นทางออกอีกทางหนึ่งสำหรับลูกหลานที่ตกงานแล้วก็กลับมาอยู่ในชนบท ไปรู้จักกับครอบครัวของปู่เคน น้องป๋องจะเป็นคนพาไปค่ะ
มีลูกสองคน แล้วก็ ป๋องเป็นคนโตอายุ10 ปีแล้ว แล้วคนเล็กก็น้อยอยู่ แล้วก็ป๋องเลิกโรงเรียนมาให้เอาน้องจั่งซี้แหละ ให้เลี้ยงน้อง
เสร็จแล้วป๋องเลิกโรงเรียนมาก็เอาข้าวให้ไก่ แม่ก็ป้อนข้าวน้อง คันเวลาว่างๆก็ไปซอยปู่ เก็บผักเก็บ อิหยังมาซอยมาขายยามเช้า
ช่วยแม่เลี้ยงน้องแล้วก็เก็บผ้า ยามมื้อแลงก็พับผ้า
ป๋องยามมื้อแลงก็เลิกโรงเรียนมาก็ไปก็มานึ่งข้าว นึ่งข้าวก็ล้างถ้วยยามมื้อเช้าก็ซอยพ่อแม่
เอาไปทำงานเมืองนอกก็ ออกมา เพราะว่าตกงานครับมาเฮ็ดคอกเป็ดเลี้ยงเป็ดครับ
เวลา ที่เราลองต้องมือตัวนี้จับต้องจับตัวนี้จับตัวนี้ เราพยายามขยกตัวนี้มือตัวนี้ขยก
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยน้ำมันบางจาก โตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
ให้ม่อนนี่ จัดการ เรื่อง การ ปลูกที่มีอยู่แล้วมื้ออื่นนี่หรือของที่มีอยู่แล้วให้ลูกจัดการไปเลยจัดการไปแบบว่าตรงไหนที่มันว่างตรงไหนที่มันที่ เป็นตะปลูกได้
ครับ
ในขณะที่เศรษฐกิจโดยรวมกำลังถดถอย เกิดปัญหาการว่างงานอย่างกว้างขวาง แต่ที่บ้านตาจง อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ครอบครัวของเมืองมนทองดา ซึ่งเป็นอาของน้องป๋อง เด็กชายพานุพงศ์ปากกะตัง กำลังช่วยกันพิสูจน์ว่า ถึงเศรษฐกิจจะแย่ แต่ก็มีทางเลือกให้ชีวิตยืนหยัดอยู่ได้อย่างยั่งยืน
ปลูกต้นไม้มาเลี้ยงเป็ดเอาอาหารให้ปลาครับ
ป๋องบอกว่าอาเมืองมนจากบ้านไปนานค่ะ เพิ่งกลับมาช่วยครอบครัวทำสวนทำไร่เมื่อไม่กี่เดือนมานี้เอง
เอาไปทำงานเมืองนอกก็ ออกมา เพราะว่าตกงานครับ แล้วก็ ออกมาทำ สวนทำนากับปู่ มาเฮ็ดคอกเป็ดเลี้ยงเป็ดครับ
ไปที่บรูไนครับ ก็ ประมาณปี37ปลายปี ปีแรกก็รู้สึกว่าดี แล้วก็ งานก็ หลาย เขามีปัญหาแบบ ที่อยู่ต่อไปต้องลำบาก เพราะว่าระบบเศรษฐกิจ กับไป การเงิน บ่คล่องตัว เขาก็ต้องการลดจำนวนคนพอดีช่วงนั้นก็เลยกลับขึ้นมาเลย ปี41แล้วก็มาก็เห็นพ่อเห็นแม่นี่แหละ ซอยเฮ็ด เป็นไรนาสวนผสมมีสระมีบ่อมีกล้วยมีข่าตะไคร้หลายอย่าง ผมก็เลยคิดว่า คงสิ อนาคตข้างหน้าคือสิยังสิราบรื่นกว่านี้นะเฮ็ดงานก็ลองสิเลี้ยงเป็ดเบิ่งซั้นเดะว่ามันสิเป็นจั่งใด
ปู่มีนาปู่ไว้ถ้าปลูกข้าว มีการเฮ็ดไร่นาสวนผสม มีการปลูกพืชปลูก ถั่วปลูกแตงอิหยังแล้วก็มี
ป๋องเล่าให้ฟังว่า
การ
ช่วงปี 2537
บำรุงรักษา
ที่อาไปทำงานบรูไน
พันธุ์พืชพันธุ์ปลา
แถวนี้เป็นที่นาทั้งหมดค่ะ
แล้วก็ การ
พอปีถัดมา 2538 ปู่เคนซึ่งเป็นพ่อของอา
ที่ ลูกชายเพิ่น อันนี้กล้วยแล้วก็มีบักเขียบ
เริ่มขุดบ่อเลี้ยงปลา ปลูกผักผลไม้
แล้วก็มีข้างล่างก็เป็นบ่อปลาแล้วก็
กลายเป็นไร่นาสวนผสม มีกิจกรรมหลายๆอย่างให้อาเมืองมนและครอบครัวร่วมกันทำ
นี่เป็นต้นบักม่วงแล้วก็อันนี้เป็นต้นสีดา อันนี้ก็เป็นต้นบักนาวแล้วก็มีเอาก็ไปเรียนเราไปตอนจริงไป หาตอนบักนาวปักชำยอดเฮ็ดปลูกไว้ก็ ให้ปู่กับเอาไป ปลูกทางพุ่น
คนนี้อาเดชา น้องชายอาเมืองมนค่ะ เคยไปทำงานโรงงานที่กรุงเทพ เพิ่งจะตกงานเหมือนกัน ก็เลยกลับมาอยู่บ้านนา เชี่ยวชาญด้านขยายพันธุ์ไม้ เป็นสองแรงแข็งขันของครอบครัวค่ะ
เอาจั่งซั้นล่ะ หันไปทางอีกหน่อยเอา เอ้ยอันเอาคุณ
คนนี้ล่ะค่ะปู่เคน ปู่เคนไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ เรื่องการทำไร่นาสวนผสมหรอกนะคะ พอเริ่มลองผิดลองถูก 3 ปีเท่านั้นเอง แต่ก็โชคดีค่ะ ที่ลูกๆกลับมาช่วยกัน
ไปทางคุณ มันก็ถือว่า มีต้นกล้วยแทรกเข้าไปก็บ่เป็นหยังดอก เอาตัวนี้ละเอาตัวนี้ลง เวลา ที่เราล่องต้องมือตัวนี้จับจับตัวนี้จับตัวนี้ เราพยายามขยโยกตัวนี้ บ่ให้จีกถุง คือการจีกถุงนี่ บางที่ถุงมันบ่ท่านขาดหรือบ่ท่านเปื่อยนี่ก็เขาจะไปใส่ในอื่นได้ ถอยขึ้นไปอีกหน่อย หายขึ้นหายขึ้น เอาค่อยถอดออกลูก ถอดไปถอดไปโยกไป เอา อุ้งไป ตั้งเทียงตั้งเทียงเอาใส่กัน กวาดลงไป ทำไรนาปกติโดยไม่ต้องมีไรนาสมผสานนี่มันมีรายได้แค่เพียงอย่างเดียวคือเราทำนาอย่างเดียวเราไม่ได้อะไรเลยแต่แค่นา แล้วทีนี้ในเมื่อเรามาทำไรนาสมผสม เพิ่มขึ้นมาอีกพอหลังจากเสร็จหน้านาเราก็มาอยู่ในกิจกรรมของไรนาสมผสมที่พ่อแบ่งตรงนี้มันเป็นไรนาสมผสมก็ประมาณ5 ไร่กับ1 งานก็คิดว่าตัวเองเดินทางถูกและก็เป็น ที่ภูมิใจของตัวเองและลูกๆและหลาน โดยไม่ต้องกังวลในการทำมาหากินแต่ละคนที่พ่อจะแบ่งหน้าที่ให้ไม่ก้าวก่ายหน้าที่กันอย่างเมืองมนก็ เขาให้เขาได้หญ้าให้เขาใส่ปุ๋ยให้เขา ปลูกต้นใหม่แล้วก็ให้เขารดน้ำมันขยัน ให้ปุ๋ยขยันใส่ฝุ่นแล้วก็ขยันได้หญ้าอย่างเดชาเนี่ยก็ เป็นการ ขยายพันธุ์เป็นการ ต่อกิ่งเป็นการต่อยอดหรือเป็นการ ติดตาหรือเป็นการ ตอน เหล่านี้แหละเป็นหน้าที่ของแต่ละคน อย่างป๋องนี่เขา นิสัยของเขาก็เป็นชอบปลูกชอบมาเห็นอย่างนี้ก็รู้สึกว่าการมองลักษณะของเขาเขาก็ เป็นคนที่จะ ปลูกเองกินเองเหมือนกัน อร่อยปะป๋องนี่มันจากนั้นจ้ะ
ทยอยปลูกไปเรื่อยๆค่ะ
ตัวนี้มันที่แตกได้ตัวนี้ที่แตก
หวังผลในระยะยาวว่าจะให้ผลผลิตพอได้กินได้ขาย
เอา ลงไปก่อนเอื้อนค่อยๆดึงออกนะ
เสร็จจากนี้
ค่อยๆดึงออก
ยังมีงานต้องทำอีกหลายอย่างค่ะ
แตกเลยค่อยๆเอาถุงออกกัน เอาถุงออก
อยู่กลางไร่นาสวนผสมแบบนี้ไม่ต้องเตรียมกับข้าวกับปลามาหรอกค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากับข้าวมื้อกลางวันจะเป็นอะไรหาแถวนี้ล่ะค่ะ นอกจากนั้นนะคะไปดูกันว่าชาวบ้านเก็บผลผลิตต่างๆมาขายช่วยเหลือชาวบ้านกันเองในราคาย่อมเยาอย่างไรอีกสักครู่ค่ะ
เอากับครูมากัน
โอ้ยอิสระดีครับ ผมชอบแบบอิสระนะ
วันอาทิตย์วันอังคารวัน พฤหัส3วันวันนี้นะครับเพิ่นมาขายตลาดนัดครับ
สนับสนุนโดย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ห่อเนี่ย
นี่แหละ
สมัยก่อนปู่เคนทำแต่นา มีข้าวกิน แต่ต้องเสียเงินซื้ออาหารแทบทุกอย่าง ถึงตอนนี้เศรษฐกิจจะแย่ยังไงก็ไม่อดค่ะ มีกินตลอดทั้งปี ลดค่าใช้จ่าย แถมยังมีรายได้เสริมอีกด้วย อย่างเช่นฝรั่ง ที่ป๋องช่วยปู่กับย่าห่ออยู่นี่ล่ะค่ะ
ปู่บอกว่าห่อแล้วให้มัน ผิวให้มันสวยงามแล้วก็ขายได้ราคาดีแล้วก็ บ่ให้ผิวมันถูกแดด ถ้าผิวมันถูกแดดก็ ขายบ่ได้แล้วก็ มีแมลงอิหยังก็มาเข้าในถุงมี ของกิน คือบักสีดาบักม่วงกล้วยจั่งซี้ครับบ่ได้ไปซื้อเขาครับ
บ่ต้องไปแกะออกดอกนะมันออกมันเอง เวลามันตีบนั่นดอกมันก็
ตัวนี้คือ
ปู่เลี้ยงปลาตะเพียนปลานิลปลาขาว แล้วก็ ปลาดุก เลี้ยงไว้ท่าให้พี่น้อง ลูกหลานลูกหยังกินครับ
ก็บ่ได้ไปซื้อไป มันเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะก็ต้องอาศัย เราก็ หากินไป มีหมากรากไม้จั่งใดก็ค่อยหากินไป เพราะว่าอิสระดีครับ <laughs> ผมชอบแบบอิสระนะ มันก็โล่งที่บรรยากาศมันก็ดี รู้สึกว่า ดีครับ อบอุ่นแบบ อาหารเพียงพอแบบ
ได้เวลาอาหารกลางวัน หาเอาแถวๆนี้ล่ะค่ะ
นี่ยัง
ตัวที่ผมว่าเอากระคุมากัน ใส่หม้องจับปลาแล้วก็ เอาไป ทำต้มแล้วก็ไปเก็บผักมาเฮ็ด อาหารครับ แล้วก็ผักก็มี ผักอีตู่แล้วก็ พริก ใบกูดแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ข่าครับของที่เหลือในสวนหลายๆก็เก็บไป ขายตลาดนัดก็มี บักสีดาแล้วก็บักเขียบ แล้วก็หัวจิงไคหัวข่า
ที่บ้านตาจงมีหลายครอบครัวที่หันมาทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสม เก็บผลผลิตเล็กๆน้อยๆไปขายที่ตลาดนัดหมู่บ้านในราคาย่อมเยา ได้ช่วยเหลือตัวเอง พร้อมๆกับแบ่งปันให้ชุมชน ป๋องเองมาที่นาของปู่นานๆครั้ง วันนี้ได้เห็นทั้งความสำเร็จของปู่และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของอาทั้งสองคนในถิ่นฐานบ้านนาค่ะ
บ้านเราน่าอยู่จะตาย บ้านเราน่าอยู่จะตาย บ้านเราบ้านเราน่าอยู่ ถ้าพี่ใจสู้แล้วคงไม่ตาย ถ้าพี่ใจสู้แล้วคงไม่ตาย กลับบ้านเราเถอะพี่ บ้านเรามีกอไก่ ขันปลุกเราทุกเช้า ในราวก็มีขอไข่ ในครัวเรามีจอจาน รอบบ้านมีบอใบไม้ ในน้ำก็มีปอปลา ในนาก็มีคอควาย ริมทางมีซอสลา ให้คนพักผ่อนร้อนหาย ในป่าก็มีงองู ต่างคนต่างอยู่ก็สบาย บ้านเรามีคนใจดี ไม่มียอยักษ์เขี้ยวใหญ่ มีปอปูต่อตา มียอย่ายอยาย มีรอลุงปอป่า มีออานอนาหญิงชาย แม่พ่อไปต่อตลาด กระบุงกระจาดเรียงราย ของซื้อของขายมากมี ปูปลาผักหญ้ามากมาย ยอยายไปวัดไปว่าปอปูไปนาต่อตาไปไร น้องสาวผมยาวละพี่จ๋ารอพี่มาทักผมเปียให้ วันใดพี่ชายกลับมา วันใดพี่ชายกลับมา เจ้าลูกหมามันคงดีใจ กระดิกหางด้วยความดีใจ เด็กๆร้องชัยโย เด็กๆโห่ร้องชัยโยฮอนกฮูกตาโตด้วยความดีใจฮอนกฮูกตาโตด้วยความดีใจฮอนกฮูกตาโตด้วยความดีใจ
เอาหยังค่ะ ขนมดอกจอกก็มีแล้วค่ะนอข่าตะไคร้กระชาย มะเขือเคีย
มีผักสวนครัวลวกกินได้ของชาวบ้านของเรานี่แหละค่ะ
มีผักมาจากสวน ผักสะระแหน่ ผักคะน้า แตง
นี่ก็มีแต่ปลอดสารพิษกันทั้งนั้น คันถ้ามันเป็นเพลี้ยเป็นแมงก็เอาใส่สารสะเดาฉีด
ขายถูกๆล่ะค่ะขายบ้านของเจ้าของเองขายถูกบ่ได้มีกำไรดอก <laughs>
ของหมู่นี้เก็บมาจากนาแล้วก็ทำของครอบครัว
อันนี้ข่อยมีแต่ขายอัน
บักเขียบนี่เอามาแต่ต้น นี่ก็สบู่ กลุ่มแม่บ้านก็เฮ็ดเองครับ อันนี้กล้วยมาจากสวน ปู่ไปตัดมาหมู่ข่านี่เอาไปสับกับเอาแล้วก็ หมู่ตะไคร้นี่ก็ไปเอามากับเอาวันอาทิตย์วันอังคารวัน พฤหัส3 วันเท่านี้นะครับเพิ่นมาขายตลาดนัดครับ คนบ่มีไร่ก็ บ่ได้กินของบักถั่วบักแตงทุกฤดูกาลครับ แต่คนมีไร่ก็ได้กิน บักถั่วบักแตง ได้ กินทุกฤดูกาลครับมีตลาดนัดหมู่บ้านที่ได้มาซื้อไก่ครับ คนได้ รู้จักกันแล้วก็ได้มา ร่วม หา ผูกมิตรไมตรีกันครับ
ตลาดนัดที่บ้านตาจง แม้จะเล็กนิดเดียว สินค้าก็ไม่ได้หลากหลายมากนัก แต่ก็แสดงถึงน้ำใจและความเหนียวแน่นของชุมชน บ้านนาวันนี้ มีทั้งบ่อปลานาไร่ ความรัก และความอบอุ่นสำหรับลูกหลานทุกคนค่ะ ที่น้องป๋องได้พาดูชีวิตครอบครัวของปู่เคน คงจะเป็นกำลังใจให้กับคนส่วนหนึ่งที่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตอันอบอุ่นอิสระในชนบท ท่ามกลางทางเลือกที่มีอยู่ไม่มากนักในสังคมบ้านเราตอนนี้นะคะ นี่คือความอบอุ่นที่ทุ่งแสงตะวันนำมาฝากจากอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
และกิจกรรมท้ายรายการซึ่งหลายๆ คนกำลังรอด้วยความตื่นเต้นนะคะ จดหมายมาหลายร้อยฉบับแล้วในตอนนี้ต้องคัดให้เหลือเพียง 15 รางวัลเท่านั้นนะคะสำหรับกิจกรรมที่เขียนจดหมายมาเล่าเรื่องต้นไม้แสนรัก ตัวอย่างจดหมายที่ส่งมาแล้วในตอนนี้เป็นดังนี้ค่ะ คุณอักษรศรีแถมสุขจังหวัดชลบุรีบอกว่าต้นมะขามที่ปลูกไว้หน้าบ้านเป็นต้นไม้แสนรัก ขนาดใหญ่ 3-4 คนโอบนะคะคุณยายเล่าว่าต้นนี้อายุ100 กว่าปี ได้ประโยชน์จากต้นมะขามหลายอย่างเช่น ฝักมะขามเก็บมาตำน้ำพริกกินกับผักสด เป็นร่มเงาชอบไปอ่านหนังสือใต้ต้นนี้ค่ะ รู้สึกรักและผูกพัน เพราะว่าเห็นมาตั้งแต่เด็ก รู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนเล่นกันค่ะ เด็กหญิงการะเกดรุ่งเรืองอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา ต้นไม้แสนรักก็คือต้นกล้วย เพราะว่ามีประโยชน์หลายอย่างด้วยกัน ใช้ทำขนมอย่างเช่น กล้วยเชื่อม กล้วยฉาบ ลำต้นก็ทำกระทงได้ หัวปลีนำมาทำอาหาร ชอบกินกล้วยทั้งครอบครัว เลยปลูกไว้หลายชนิด เช่น กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า กล้วยตานีค่ะ เด็กหญิงกิติการแดงก่อเกื้อ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ บอกว่ารักต้นชมพู่ ช่วยกันปลูกและดูแลกับแม่ ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เก็บกินได้อย่างสบายใจ เอาไปขายได้ด้วยค่ะ เวลาอากาศร้อนก็ชอบไปนั่งเล่นเด็ดชมพู่กินไปพลาง ตอนนี้มีชมพู่ 30 กว่าต้นแล้วค่ะ จดหมายหลายร้อยฉบับพี่ๆทีมงานก็จะคัดเลือกนะคะ จะมีรางวัลอยู่ 15 รางวัลด้วยกันก็คือ ทุนการศึกษาทุนละ 1,000 บาท พร้อมกับโปสการ์ดน่ารักแบบนี้ค่ะ และมีพันไม้กระถินเทพาไว้ปลูกเผื่อจะเป็นต้นไม้แสนรักต้นต่อๆไปนะคะ ทั้งหมด 15 รางวัลด้วยกันนะคะ และจดหมายทุกๆ ฉบับ ซึ่งมีเนื้อหาที่น่ารักเหลือเกิน พี่ๆก็จะให้รางวัลนี้ จะเรียกว่ารางวัลชมเชยหรือรางวัลปลอบใจก็ได้นะคะ สมุดจดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ น่ารักมาก รางวัลทั้งหมดนี้มอบโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เนื่องในโอกาสครบรอบ 38 ปีค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์กับทุกๆ คนที่เขียนจดหมายมา ที่อยู่ของทุ่งแสงตะวันจะอยู่ในช่วงท้ายรายการ รับจดหมายหัวข้อต้นไม้แสนรักถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ และประกาศผลคนที่โชคดีมีความสามารถในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ